หลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับการไหว้ปีชง ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ เรามี หก ขั้นตอนง่ายๆในการไหว้สะเดาะเคราะห์ปีชง เพื่อเป็นสิริมงคลและเสริมดวง ที่วัดเล่งเน่ยยี่ ตามไปดู หก ขั้นตอนง่ายๆพร้อมกันกับเราเลยค่ะ พอเข้ามาในวัดแล้วนะคะ ขั้นแรกเราจะเจอจุดจำหน่ายชุดแก้ชง จะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ เดินเข้าไปต่อคิวซื้อได้เลย ในราคาชุดละ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งเราสามารถแก้ชงแทนผู้อื่นได้ด้วยนะคะ จากนั้นเราจะได้กระดาษมาสองใบ ให้เขียนชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ลงในใบแก้ชงสีแดง หากช่องไหนไม่ทราบ ให้เขียนคำว่าดี ต่อมาให้เรานำธูปสามดอก จุดเพื่อนำไปไหว้เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะ พร้อมอธิษฐานขอพร ให้ปัดเป่าทุกข์ตลอดทั้งปีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำใบแก้ชงมาปัดออกตั้งแต่หัวจดเท้า สิบสอง ครั้ง แต่ถ้าแก้ชงให้ผู้อื่นไม่ต้องปัดตัวนะคะ เสร็จแล้วนำใบแก้ชงไปไว้ที่กล่องรับฝาก และทางวัดจะเอาไปทำพิธีและเผาให้ต่อไป ขั้นตอนสุดท้าย ปักธูปสามดอกบริเวณที่ทางวัดจัดไว้ให้ เป็นอันเสร็จขั้นตอนการแก้ชงค่ะ และในปีชง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ จะส่งผลกระทบต่อ สี่ ปีราศี โดยเฉพาะปีขานจะชง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีร่วมชงได้แก่ วอก มะเสง และกุล ซึ่งชาวจีนโดยทั่วไปเชื่อว่า องค์ไท่สวยหรือเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา จะมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิต ดังนั้นการกราบไหว้บูชาองค์ไท่สวยทุกๆปี ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เกิดในปีชงสำหรับผู้ที่เกิดในปีชงหรือปีร่วมชง ก็อย่าลืมมาสะเดาะเคราะห์แก้ชงกันด้วยนะคะ และสามารถติดตามความรู้ดีๆที่ Kapook ดอท คอม นำมาฝากกัน ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ